จังหวัดนราธิวาสมีความพร้อมในการเดินทางทั้งเครื่องบินและรถไฟมาสัมผัสความหลากหลายของวัฒนธรรม ขนบธรรมเนียมประเพณีแบบผสมผสานทั้งไทย จีน และมุสลิมอย่างลงตัว วัดชนธาราสิงเห ตั้งอยู่ในตำบลเจ๊เหอำเภอตากใบ ภาษาเจ๊เห ซึ่งเป็นภาษาถิ่นของชาวอำเภอตากใบ ถือเป็นวัฒนธรรมทางภาษาที่สำคัญ ซึ่งถูกนำมาจัดเป็นงานประเพณีทุกปี ประวัติศาสตร์ของเจ๊เห ถูกนำมาแสดงไว้ที่พิพิธภัณฑ์ ภายในบริเวณวัด และหากต้องการศึกษาวิถีชีวิตแบบจำลอง รวมไปถึงข้อมูลเชิงลึก สามารถชมได้ที่พิพิธภัณฑ์เมืองนราธิวาส มนต์เสน่ห์ของสุดเขตแดนสยามนี้ คือความหลากหลายทางพหุวัฒนธรรม มัสยิดกลางเมืองนราธิวาสเป็นมัสยิดประจำจังหวัดที่สำคัญ แหล่งรวมใจของชาวมุสลิมในท้องถิ่น ศาสนสถานอันแสดงถึงความเลื่อมใสของชาวพุทธ ศาลเจ้าโกเล้งจี ซึ่งเป็นศาลจีนเก่าแก่ มีประติมากรรมปั้นมือที่งดงามประณีตมากมาย ในบริเวณใกล้กันนั้น ยังมีพระพิฆเนศกลางแจ้ง แสดงให้เห็นการอยู่ร่วมกันทางวัฒนธรรมได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้มัสยิด 300 ปี ที่ผสานศิลปะไทยและมลายู ก็ดูกลมกลืนอย่างไม่มีที่ติ ชาวมุสลิมที่นี่มีรูปแบบการใช้ชีวิตที่เป็นเอกลักษณ์ ยังมีศิลปะบนกำแพง กราฟฟิตี้ที่บ่งบอกถึงศิลปะวัฒนธรรม รวมทั้งวิถีชีวิตของชาวนราธิวาสอย่างชัดเจน หาดบ้านทอนเป็นอีกแห่งที่แสดงถึงวิถีแห่งความเรียบง่าย ซึ่งไม่ไกลจากความเจริญ ที่นี่ยังเป็นชุมชนชาวประมง และอู่ต่อเรือกอและ ซึ่งมีต้นกำเนิดในจังหวัดนราธิวาสอีกด้วย จากหาดบ้านทอน สู่หาดนราทัศน์จะได้เห็นผู้คนมาพักผ่อนหย่อนใจ หรือหากต้องการความเป็นส่วนตัว ปูลาเจมูดอเกาะเล็กๆ บนความสุขใหญ่ๆ ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่หลายคนถามหา อีกความหลากหลายของธรรมชาติ พบได้ที่ปูลาปันยัง หรือเกาะยาว ซึ่งมีแม่น้ำตากใบ แยกออกจากตัวอำเภอ โดยมีสะพานคอยร้อยปี เป็นจุดเชื่อมต่อ นอกจากความเป็นอยู่ที่น่าค้นหาของชาวนราธิวาส สิ่งหนึ่งที่ผู้คนมักกล่าวถึง ก็มักเป็นของฝากขึ้นชื่อ อย่างปลากุเลาเค็ม วัฒนธรรมในการกินอยู่ยังสามารถพบได้ในงานใหญ่ อย่างงานเทศกาลอาหารจานเด็ดโกลก ซึ่งจัดขึ้นในเดือนเมษายนของทุกปี แหล่งเช็คอินที่น่าสนใจสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการถ่ายรูป คือศิลปะบนกำแพงที่อยู่ใกล้กับสถานีรถไฟสุไหงโกลก ภาพการดำเนินชีวิตยังคงควบคู่ไปกับความอุดมสมบูรณ์ ดังจะเห็นได้จากป่าพรุต้นแดง ความสมบูรณ์ทางวัฒนธรรม หลอมรวมเข้ากันกับธรรมชาติ และที่นักเดินป่าต้องมาเยือนสักครั้ง ก็คือป่าฮัลลาบาลา ป่าดิบฝนที่ยังคงสมบูรณ์ ผืนป่าเป็นต้นน้ำของแม่น้ำสายบุรี และแม่น้ำสุไหงโกลก เต็มไปด้วยสัตว์ป่านานาชนิด เช่นเดียวกับอุทยานแห่งชาติบูโด ที่นอกจากจะมีน้ำตกป่าโจแล้ว ยังมีใบไม้สีทอง รูปร่างแปลกตา หมู่บ้านจุฬาภรณ์พัฒนา 12 เป็นอีกหนึ่งชุมชนของอำเภอสุขิรินทร์ที่พร้อมให้สำรวจฐานคอมมิวนิสต์มาลายาในอดีต ปัจจุบันยังคงเหลือร่องรอยของภูมิปัญญาให้คนรุ่นหลังได้ศึกษา ความเป็นอยู่ของผู้คนทั้งชาวใต้และชาวอีสาน มารวมอยู่ในชุมชนภูเขาทอง ดินแดนที่เป็นเหมืองทองเก่า และอุดมไปด้วยพันธุ์ไม้นานาชนิด บั้งไฟหนึ่งเดียวของภาคใต้ มาดูได้ที่นี่ เพลิดเพลินกับทะเลหมอกสองแผ่นดิน รวมถึงกิจกรรมเดินป่าและนอนแคมป์ ทุกแห่งหนในจังหวัดนราธิวาส ยังชวนให้ค้นหาขบวนพาเหรดที่อวดความเด่นของแต่ละอำเภอ ชี้ชวนให้มาชมงานประจำปี ของดีเมืองนรา ของดีของอร่อยอย่างลองกอง ที่มีรสชาติหวานหอมชื่นใจ รวมถึงใบไม้สีทอง ซึ่งหาได้ที่นี่เป็นที่แรก ความเจริญงอกงามทางธรรมชาติ ได้รับการอนุรักษ์และค้นคว้าวิจัย เพื่อพัฒนาในโครงการพระราชดำริ ศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทอง จังหวัดนราธิวาส แหล่งรวมธรรมชาติและวัฒนธรรมที่มหัศจรรย์ ยังรอให้คุณมาสัมผัสด้วยตัวเอง ครั้งหนึ่งในชีวิตที่ต้องมาเยือน เพราะเรารอคุณอยู่ที่นี่ นราธิวาส พลาดได้ไง
ในปี พ.ศ. 2566 ผลิตภัณฑ์มวลรวมจังหวัดนราธิวาสมีมูลค่าเท่ากับ 47,353 ล้านบาท เติบโตถึง 6.3% จากปีก่อน โดยมีโครงสร้างเศรษฐกิจแบ่งเป็น ภาคบริการ 64% ภาคเกษตรกรรม 27% และภาคอุตสาหกรรม 9% โดยภาคบริการมีสัดส่วนสูงสุดถึงร้อยละ 64 สะท้อนถึงความสำคัญของการท่องเที่ยว การบริการของโรงแรมและภัตตาคาร ซึ่งเป็นแรงขับเคลื่อนหลักของเศรษฐกิจในพื้นที่ ภาคเกษตรกรรมมีสัดส่วนร้อยละ 27 โดยจังหวัดนราธิวาสมีความโดดเด่นด้านการผลิตยางพาราและปาล์มน้ำมัน รวมถึงการเลี้ยงสัตว์เศรษฐกิจ เช่น โคและสุกร ซึ่งเป็นรายได้หลักของเกษตรกรในพื้นที่ ภาคอุตสาหกรรมมีสัดส่วนร้อยละ 9 แม้จะมีสัดส่วนไม่สูงนัก แต่ยังคงมีบทบาทสำคัญ โดยเฉพาะในด้านการแปรรูปวัตถุดิบทางการเกษตร อุตสาหกรรมหินแกรนิต ประชากรมีรายได้เฉลี่ยต่อหัว 64,005 บาทต่อปี นราธิวาสยังเป็นประตูสำคัญของการค้าชายแดน โดยมีจำนวนนักท่องเที่ยวผ่านแดนกว่า 982,000 คนในปีที่ผ่านมา สร้างรายได้ทางการท่องเที่ยวกว่า 360 ล้านบาท กระทรวงการคลัง โดยทีมเฉพาะกิจวายุภักษ์เพื่อการแปลงยุทธศาสตร์กระทรวงการคลังสู่ภูมิภาค ต้องการให้คณะผู้บริหารการคลังประจำจังหวัด เป็นกลไกสำคัญในการสนับสนุนการขับเคลื่อนเศรษฐกิจในส่วนภูมิภาคอย่างเป็นรูปธรรม คณะผู้บริหารการคลังประจำจังหวัดนราธิวาสจึงได้จัดทำโครงการที่ตอบสนองต่อยุทธศาสตร์จังหวัด ซึ่งมุ่งเน้นการช่วยเหลือสนับสนุนส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม หรือวิสาหกิจชุมชนในจังหวัด ผ่านโครงการส่งเสริมวิสาหกิจชุมชน 360 องศา ประกอบด้วย 2 กิจกรรม คือ กิจกรรมที่ 1 กิจกรรมส่งเสริมการทำการตลาดด้วย AI เป็นการบูรณาการร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา เพื่อส่งเสริมผู้ประกอบการ SME และวิสาหกิจชุมชนในพื้นที่ ให้สามารถพัฒนารูปแบบจำหน่ายที่ทันสมัยด้วย AI Marketing พร้อมทั้งส่งเสริมความรู้ในเรื่องภูมิรัฐศาสตร์การค้าการลงทุน สิทธิประโยชน์ทางภาษีของ SME และโอกาสของ SME และ SMCE ในตลาดภาครัฐ กิจกรรมที่ 2 จัดกิจกรรมเปิดบ้านเป็นศูนย์แสดงสินค้าชุมชนในชื่อ คลังสินค้าชุมชน ร่วมกับหน่วยงานในสังกัดกระทรวงการคลัง และภาคีเครือข่ายรวม 8 หน่วยงาน ได้แก่ สำนักงานคลังจังหวัดนราธิวาส สำนักงานธนารักษ์พื้นที่นราธิวาส สำนักงานสรรพากรพื้นที่นราธิวาส สำนักงานสรรพสามิตพื้นที่นราธิวาส ด่านศุลกากรสุไหงโกลก ธนาคารกรุงไทยสาขานราธิวาส สหกรณ์จังหวัดนราธิวาส และท่าอากาศยานนราธิวาส เพื่อนำร่องสร้างโอกาสเปิดพื้นที่หน่วยงานเป็นช่องทางแสดงสินค้าของ SME และวิสาหกิจชุมชนในพื้นที่ การดำเนินโครงการดังกล่าว สอดคล้องกับจังหวัดนราธิวาส ซึ่งให้ความสำคัญกับการส่งเสริมกลุ่มวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม และกลุ่มวิสาหกิจชุมชนในจังหวัด ซึ่งเป็นกลไกส่งเสริมการพัฒนาเศรษฐกิจของจังหวัด และทำให้ชาวจังหวัดนราธิวาสมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ตามวิสัยทัศน์ของจังหวัด เศรษฐกิจมั่นคง การค้าเฟื่องฟู นาราน่าอยู่ มุ่งสู่สันติสุขอย่างยั่งยืน